สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อาจารย์บุษยาศจีพ่วงเงินจากภาควิชาสถิติ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ โดยในภาควิชาของเรานะคะ มีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสาขาทางด้านประกันภัยอยู่ นะคะ ทั้งระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ โดยหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะ จะเป็นหลักสูตรสถิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประกันภัยนะคะ แล้วก็หลักสูตรปริญญาโทนะคะ จะเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการประกันภัย โดยในสาขาของเรานะคะ ก็จะได้เรียนทั้งในเรื่องของคณิตศาสตร์ประกันชีวิต คณิตศาสตร์ประกันวินาศภัย แล้วก็การจัดการการเสี่ยงภัยค่ะ สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการดำเนินงานของบริษัทประกันกันนะคะ เราเดินตามตัวกรมธรรม์ประกันภัยเลยละกันนะคะ สมมติเราตั้งต้นจากจุดกำเนิดนะคะ ของตัวกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ ก็จะมีฝ่ายคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ ก็ดำเนินงานโดยนักคณิตศาสตร์ประกันภัย ในการคิดนะคะ ออกแบบตัวกรมธรรม์ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือว่าประกันวินาศภัยต่างๆนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่กำหนดความคุ้มครองรูปแบบนะคะของตัวกรมธรรม์ระยะเวลาเอาประกันภัยเป็นเท่าไหร่นะคะ เบี้ยประกันภัยนะคะ คิดจากอะไรบ้าง พอเราได้นะคะตัวกรมธรรม์ประกันภัยออกมาแล้ว ก็จะต้องไปที่ฝ่ายกฎหมายก่อนนะคะ ก็จะต้องดูในเรื่องของเงื่อนไขตัวกรมธรรม์ว่าไม่มี ข้อความตรงไหนนะคะ ที่มันขัดแย้งกับกฎหมายหรือว่ามีความกำกวมที่จะทำให้ตีความได้ผิดไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องเอาตัวแบบกรมธรรม์เนี้ยไปขออนุมัติจากทางคปภ.ก่อนนะคะ พอคปภ.อนุมัติแล้วนะคะ บริษัทถึงจะสามารถนำออกมาขายได้นะคะ ทีนี้ก่อนออกมาขายนะคะ ก็จะไปที่ฝ่ายการตลาด ฝ่ายการตลาดก็จะมีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าช่องทางสื่อโทรทัศน์วิทยุอะไรนะคะ อาจจะเป็นโบรชัวร์แผ่นพับก็ได้นะคะ แต่ในสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็ควรจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้ทางผู้บริโภคหรือว่าทางผู้เอาประกันภัยผู้สนใจซื้อเนี่ยเข้าใจผิด ทีนี้ในฝ่ายการตลาดนะคะ อาจจะมีบางที่นะคะ ก็จะรวมฝ่ายขายเข้าไปด้วย บางที่ก็แยกออกมาต่างหาก ฝ่ายขายนะคะ ก็จะมีบรรดาเอเจนต์หรือว่าตัวแทนนะคะ ที่เป็นคนขายนะคะ ตัวประกันนะคะ ก็นำเสนอตัวกรมธรรม์ประกันภัยให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย โดยตัวแทนหรือว่าเอเจนต์ก็จะเป็นตัวแทนของบริษัทบริษัทเดียวนะคะ ก็คือถ้าเขาขายให้กับบริษัทไหนเขาก็จะขายให้กับบริษัทนั้นอย่างเดียวนะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีคนขายอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือเราเรียกว่านายหน้าหรือว่าโบรกเกอร์ โดยนายหน้าหรือว่าโบรกเกอร์เนี้ยจริงๆเขาจะเป็นเหมือนกับบริษัทเอกชนอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัยของบริษัทไหนก็ได้ที่เขามีสัญญาด้วยอยู่นะคะ เพราะนั้นในตัวประกันประเภทเดียวกันนะคะ อย่างเช่นประกันภัยรถยนต์เนี้ยนะคะ ตัวนายหน้าหรือว่าโบรกเกอร์นะคะ เขาอาจจะเสนอขายของบริษัท A B แล้วก็ C ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ จะได้เลือกตัวกรมธรรม์ที่เหมาะสมกับตัวลูกค้ามากที่สุด ทีนี้หลังจากเอเจนต์หรือว่าโบรกเกอร์นะคะ เสนอขายกรมธรรม์ได้เรียบร้อยแล้ว ทางลูกค้าผู้สนใจเนาะ เขาก็จะตอนนี้ยังจะเป็นผู้ขอเอาประกันภัยอยู่นะคะ ก็จะส่งใบคำขอเอาประกันภัยเข้ามาที่บริษัท เมื่อก่อนก็จะส่งผ่านกระดาษเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะส่งออนไลน์แล้วนะคะ โดยสมัยนี้นะคะ เอเจนต์เขาก็จะมี เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อันนึงเนาะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ลูกค้าเซ็นๆ แล้วก็ส่งปุ๊บเข้าบริษัทได้อย่างรวดเร็ว พอตัวใบคำขอเอาประกันภัยเนี้ยนะคะ เข้ามาสู่บริษัทนะคะ ก็จะมีอีกแผนกหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าแผนก underwriting นะคะ เป็นแผนกพิจารณารับประกันภัย ในการพิจารณาใบคำขอเอาประกันภัยนี้นะคะ ว่าจะรับหรือจะไม่รับ แล้วก็ถ้ารับนะคะ จะรับแบบเพิ่มเบี้ย หรือว่ารับแบบ เบี้ยปกติ ทั้งนี้เขาพิจารณาจากอะไรนะคะ ก็คือดูจากความเสี่ยงภัยนะคะ ของตัวผู้เอาประกันภัย หรือว่าความเสี่ยงภัยของสินทรัพย์ตัวนั้นที่จะมาเอาประกันภัย ว่าความเสี่ยงภัยอยู่ในระดับไหนนะคะ อาจจะแบ่งความเสี่ยงภัยออกเป็นระดับปกติ ปกติคือมาตรฐานนะคะ อันนี้ก็สามารถรับประกันภัยได้นะคะ ด้วยเบี้ยประกันภัยในระดับปกตินะคะ ที่กำหนดไว้ หรือถ้าความเสี่ยงภัยต่ำ ความเสี่ยงภัยต่ำคือดีเนาะนะคะ บางที่อาจจะมีส่วนลดให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติเขาก็จะรับด้วยเบี้ยประกันภัยแบบปกติ หรือถ้าความเสี่ยงภัยสูงนะคะ ก็คือสูงกว่าปกติมาตรฐานขึ้นมา อันนี้ต้องพิจารณาแล้วว่าสูงระดับไหน ยังอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ไหม ถ้ายังอยู่ในระดับที่บริษัทยังยอมรับได้ บริษัทก็จะเสนอกลับไปนะคะว่าเราสามารถรับทำประกันภัยได้นะ แต่จะต้องมีการเพิ่มเบี้ยตรงนี้ หรืออาจจะเพิ่มข้อยกเว้นบางอย่าง เช่น บางส่วนที่เราไม่คุ้มครองนะคะ อย่างเช่นสมมติคนเป็นโรคอะไรบางอย่างมาก่อนนะคะ อย่างเช่นมีการ ผ่าตัดเป็นอะไรดี ถุงน้ำรังไข่นะคะ หรือผ่าตัดมดลูกอะไรอย่างนี้นะคะ ไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่มันเป็นโรคที่มีโอกาสเกิดซ้ำได้นะคะ เพราะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับความเสี่ยงที่มีมาก่อนทำประกันภัย แล้วก็ผู้เอาประกันภัยก็คือต้องแจ้งเนาะในใบคำขอเอาประกันภัยนะคะ พอบริษัททราบนะคะ ก็บุคคลนี้อาจมีความเสี่ยงสูงกว่าปกติ บริษัทก็อาจจะรับประกันภัยแหละนะคะ ด้วยเบี้ยประกันภัยเท่าเดิม แต่เขาขอไม่คุ้มครองนะคะ ในโรคที่เกี่ยวเนื่องนะคะ กับสาเหตุตรงนี้นะคะ หรือมีการผ่าซ้ำอีก อันนี้ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปที่ทางผู้ขอเอาประกันภัยนะคะ ว่ารับเงื่อนไขตรงนี้ได้ไหมนะคะ ถ้ารับได้ก็มีการทำประกันภัยกัน แต่ถ้ารับไม่ได้ก็ ไม่ได้ทำประกันกันต่อ แล้วก็ในส่วนของความเสี่ยงนะคะ อันนี้เป็นแบบ extreme เลย ก็คือความเสี่ยงภัยสูงมากนะคะ จนบริษัทไม่อาจจะรับประกันภัยได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติเขาอาจจะเป็นโรคมะเร็งมาแล้ว แล้วมาขอทำประกันสุขภาพ บริษัทอาจจะมองว่าความเสี่ยงสูงเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะนำไปสู่โรคอื่นๆอีก แล้วก็อาจจะเสี่ยงไปสู่การเสียชีวิตได้อีก ในระยะเวลาอันอาจจะไม่นานนักนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทรู้สึกว่าเรารับความเสี่ยงตัวนี้ไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะปฏิเสธนะคะ ใบคำขอประกันภัยตัวนี้ก็คือไม่รับทำประกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวกรมธรรม์ที่ความเสี่ยงอยู่ในระดับที่บริษัทยอมรับได้นะคะ แล้วก็ มีการตกลงทำประกันภัยกันเข้ามา หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทางผู้เอาประกันภัยนะคะ ประสบเหตุ ถ้าเป็นพวกประกันวินาศภัย ประกันภัยทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีการเคลมนะคะ ประกันนะคะ ก็คือการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ก็จะมีฝ่ายนะคะ ฝ่ายเคลมนะคะ ฝ่ายสินไหมทดแทนตัวเนี้ยที่คอยพิจารณาว่าการเรียกร้องอันนั้นนะคะ เหมาะสมไหม ก็คือบริษัทสามารถจ่ายได้ไหม โดยเขาจะต้องดูนะคะ ตั้งแต่ความคุ้มครองนะคะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี้ยนะคะ อยู่ในเงื่อนไขความคุ้มครองของกรมธรรม์นั้นหรือเปล่า แล้วกรมธรรม์ตัวนั้นยัง effective อยู่ไหม ก็คือยังมีผลบังคับอยู่หรือเปล่า แล้วก็ มันไม่อยู่ในข้อยกเว้นอะไรใช่ไหมนะคะ แล้วก็เช็คไปทั้งในเรื่องของตัวผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ ว่าจะต้องจ่ายให้ใคร พวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายสินไหมทดแทนนะคะ ก็จะไปพิจารณา อันนี้ในในส่วนที่จ่ายได้ตามปกติหรือปฏิเสธการจ่ายเนาะ ถ้าเกิดว่ามันผิดเงื่อนไขอะไรบางอย่าง แต่ทีนี้ถ้าโอเคในกรณีที่จ่ายเนี้ยไม่มีปัญหาหรอก แต่ในกรณีที่ปฏิเสธการจ่ายก็อาจจะต้องไปคุยกับฝ่าย legal หรือฝ่ายกฎหมายด้วยนะคะ มันอาจจะมีการฟ้องร้องหรืออะไรตามมานะคะ หรือในเรื่องของการตีความความคุ้มครองพวกนี้ต่างๆ อันนี้ก็บางทีถ้าปฏิเสธไปนะคะ ทางพวกประกันภัยก็อาจจะไปฟ้องร้องก็ได้ ก็อาจจะต้องมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกัน หรืออาจจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะคะ ก็จะเป็นทางฝ่ายกฎหมายนะคะ ที่ดำเนินการต่อไป นอกจากนี้นะคะ ระหว่างที่กรมธรรม์มีผลบังคับอยู่นะคะ ก็จะมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะมีพวก customer service เนาะ ฝ่ายบริการลูกค้า แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยกวน customer service มากเนาะ เพราะว่าเราสามารถ เอ่อ เรียกร้องค่าสินไหมทดแทน หรือว่ายื่นเคลมนะคะ หรือว่าทำอะไรพวกเนี้ยในระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ อาจจะมีแอปของบริษัท ก็จะช่วยลดงานของฝ่าย customer service ลงไปได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีฝ่ายอื่นๆ ที่เหมือนเป็นฝ่าย support ที่อยู่ในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชีนะคะ บัญชีและการเงิน ฝ่าย ไอ ที ก็คือต้องดูแลในเรื่องของระบบต่างๆด้วย ทีนี้งานในส่วนของฝ่ายคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ นอกจากในเรื่องของการออกกรมธรรม์ใหม่แล้วนะคะ ก็คือตัว Product Development นะคะ มันก็ยังมีงานอื่นๆอีก อย่างเช่นในเรื่องของการจัดทำรายงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายงานทางการเงิน งบการเงินต่างๆ คือเราไม่ได้ทำงบการเงินหรือว่ารายงานทางการเงินทั้งเล่มเนาะ แต่ว่ามันจะมีบางส่วนนะคะ ที่ข้อมูลเนี่ยก็คือจะมาจากฝ่ายคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของตัว กรมธรรม์นะคะ ในเรื่องของตัวเงินสำรองต่างๆนะคะ ที่ทางฝ่ายคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี้ยจะต้องมีการคำนวณหรือก็จัดเตรียมข้อมูลให้นะคะ กับทางฝ่ายบัญชีนะคะ ในการ ลงงบหรือว่าลงรายงาน ค่ะ ในส่วนของงานอื่นๆนะคะ นอกจากในเรื่องของการทำ pricing หรือว่า product development นะคะ กับการทำ valuation นะคะ หรือว่าการคำนวณการทำรายงานต่างๆนะคะ อาจจะเป็นประจำเดือน ประจำปี ประจำไตรมาส ก็ยังมีในเรื่องของการทำ research อาจจะมี บาง topic บางหัวข้อที่บริษัทสนใจที่เราจะต้องไปทำการวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ ในส่วนของงานอื่นๆนะคะของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยก็อาจจะรวมไปถึงการทำวิจัยนะคะ research ในหัวข้อต่างๆนะคะที่ทางบริษัทหรือว่าทางผู้บริหารนะคะต้องการทราบนะคะนั้นก็จะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูล อาจจะเป็นข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลลูกค้า หรือหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำนะคะกับทางผู้บริหารนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจ ในส่วนงานของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ ในส่วนของการพัฒนา Product ใหม่นะคะ ตัว Product Development นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นการคิดของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแต่เพียงฝ่ายเดียว ต้องเป็นการร่วมมือกันของจากหลายๆฝ่ายหลายๆแผนก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเคลมฝ่าย Underwriting นะคะ แล้วฝ่าย ไอ ที ก็ต้องเข้ามาช่วยในการพัฒนาระบบให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาจะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ เขาก็อาจจะมีการจัดประชุมขึ้นมานะคะ ฝ่ายอื่นๆสำคัญอย่างไรนะคะ อย่างเช่นฝ่ายคณิตศาสตร์บอกว่าเราอยากจะออก Product ประกันชีวิต สิบทับห้า นะคะ ก็คือเป็นความคุ้มครอง สิบ ปี จ่ายเบี้ยประกันภัย ห้า ปีนะคะ ให้ความคุ้มครองเป็นแบบเทอมแบบชั่วระยะเวลา ไม่มีเงินจ่ายคืนตามการทรงชีพ ทีนี้กลุ่มเป้าหมายนะคะ จะเป็นกลุ่มอายุสักเท่าไหร่นะคะ เป็นใครอาชีพประมาณไหน แล้ว Product ตัวนี้มีลักษณะพิเศษยังไง ทีนี้ตัว Product นะคะ ตัวความคุ้มครองหรืออะไรต่างๆที่เราวางแผนเอาไว้นะคะ ฝ่ายอื่นๆก็จะช่วย Support ก็คือดูว่านะคะ อย่างฝ่ายเคลมก็อาจจะมีประสบการณ์เนาะ บอกว่าตัว Product ลักษณะนี้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาที่ให้ความคุ้มครองอ่าอาจจะสั้นหน่อยนะคะ เก็บเงินครึ่งหนึ่งนะคะ หมายถึงระยะเวลาเนาะ ตัวผลนะคะ ประกอบการตรงนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เช่น มีการเคลมเข้ามาเยอะหรือว่าเคลมเข้ามาน้อยนะคะ ควรจะออกกรมธรรม์ตัวนี้ไหม หรือถ้าอย่างฝ่ายอื่นๆ เช่น ฝั่งเอเจนต์นะคะ ฝ่าย Marketing อะไรเงี้ย เขาก็จะมีการติดต่อพบปะกับลูกค้า เขาก็จะรู้จักตลาดได้ดีกว่านะคะ เขาก็อาจจะรู้ว่าตอนนี้เทรนด์เป็นยังไงบ้างนะคะ ตลาดของตัวประกันภัยแบบชั่วระยะเวลาเนี่ย มันยังขายได้อยู่ไหมนะคะ หรือว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีแล้ว ออกแบบอื่นจะดีกว่า เพราะว่าเวลาออกกรมธรรม์ใหม่ๆเนาะ บริษัทก็จะต้องเสียทรัพยากรด้วยนะคะ ถ้ามันไม่คุ้มค่านะคะ เราก็เปลี่ยนรูปแบบกรมธรรม์ดีกว่านะคะ ก็ได้รู้จักการทำงานนะคะของหลายๆฝ่ายในบริษัทประกันไปแล้วนะคะ ทุกๆฝ่ายก็จะมีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องกันทางนั้นเลยนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เข้าใจงานของทั้งนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแล้วก็งานของฝ่ายอื่นๆด้วยนะคะ ที่อยู่ในบริษัทประกันภัยได้ดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ